นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า วันหยุดยาวสัปดาห์สี่วันนี้ที่ผ่านมาถือเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ตามมติคณะรัฐมนตรีในการเพิ่มวันหยุดเป็นกรณีพิเศษ หรือที่เราเรียกกันว่าวันหยุดยาวต่อเนื่อง เพื่อหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ การเดินทาง และการจับจ่ายใช้สอยของพี่น้องประชาชนในช่วงวันหยุดยาว มีสามเรื่องเอามาฝากกัน การท่องเที่ยวกับความหวังการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ ภาคการท่องเที่ยวบ้านเราถือเป็นหนึ่งในสี่เครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และคาดว่าจะมีหวังในปีนี้ หลังจากมีการยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการผ่อนคลายและเปิดโอกาสให้ธุรกิจการท่องเที่ยวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง จากข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศแล้ว สองจุดศูนย์เจ็ด ล้านคน ปีที่แล้ว สี่หมื่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามามากที่สุดจากเอเชียตะวันออกราว แปดแสนสี่พันห้าร้อยสามสิบแปด คน หนึ่งในนั้นเป็นประเทศอาเซียนไปแล้ว หกแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสอง คน เครื่องยนต์การท่องเที่ยวเริ่มทำงานแล้วครับ ก็หวังว่าจะสามารถผลัก จี ดี พี ปีนี้ของเราให้ขยายตัวขึ้นได้จากการเพิ่มการจ้างงานและการบริโภคภาคเอกชนที่ขยายตัวขึ้น แต่สถานการณ์ในปลายปีนี้ยังคงน่าเป็นห่วงไม่น้อย สำหรับทั้งสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ และโรคติดต่อเฝ้าระวังอย่างฝีดาษลิง ที่หากควบคุมไม่ดีอาจกลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตขึ้นอีกได้ คนละครึ่งกับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเทศไทยมีการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจที่ไม่เท่าเทียมกันหลังจากโควิด สิบเก้า บ้างก็ยังจุดไม่ติด บ้างก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมา ล่าสุดมีการกระตุ้นจากภาครัฐหวังจะมีการบริโภคจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น ผ่านเป๋าตังเช่น โครงการคนละครึ่ง และการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นวัตกรรมดังกล่าวในปัจจุบันน่าจะต้องทบทวนเพราะสถานการณ์เปลี่ยนไปมาก ในอนาคตที่เรากำลังเดินหน้าเข้าสู่สภาวะถดถอย การอุดหนุนช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางให้ตรงจุดตรงเป้าหมาย รักษาคนตัวเล็กทั้งหลายให้อยู่ได้บนเงินงบประมาณที่จำกัด น่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ ต้องรักษาฐานรากให้อยู่ได้ สถานการณ์โลกตอนนี้ทั้งความกังวลใจในสหรัฐและจีนสองยักษ์ใหญ่ของโลก ซึ่งถือเป็นประเทศคู่ค้าสำคัญของไทย โดยตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราคือสหรัฐอเมริกา มูลค่าการส่งออกตั้งแต่มกราคมถึงมิถุนายน ปีนี้คิดเป็น เจ็ดจุดเก้า แสนล้านบาท ขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดห้าแปด รองลงมาคือจีน เศรษฐกิจในบ้านเขาจึงสะท้อนเศรษฐกิจบ้านเราอยู่ไม่น้อย การปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในอนาคต จะทำให้บ้านเราชะลอตามไปด้วย เครื่องยนต์ที่ว่าอย่างการส่งออกที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขาขึ้น ในอนาคตอาจจะต้องเตรียมรับมือ ราคาพลังงานกับเงินเฟ้อต้องจับตาต่อ ส่วนราคาพลังงานสัปดาห์นี้น้ำมันและแก๊สยังคงผันผวนตามสถานการณ์ การนำเข้า แอล เอ็น จี ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากปริมาณความต้องการใช้ ล่าสุดกลุ่มปตท.โดย พี ที ที จี แอล เซ็นสัญญานำเข้า แอล เอ็น จี จำนวน หนึ่ง ล้านตันต่อปีกับบริษัท เชอร์ไนเอเนจี แสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาแก๊สจากภายนอกที่เพิ่มขึ้นลำดับ ต่อด้วยการขึ้นค่าไฟฟ้าที่จะตามมา ในงวดกันยายนถึงธันวาคมนี้ กกพ.มีมติปรับเพิ่มค่าไฟฟ้าไม่น้อยกว่า หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วย และจะส่งผลให้ค่าไฟเฉลี่ยพุ่งรวม สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย ราคาพลังงานถือเป็นปัจจัยหลักเร่งอัตราเงินเฟ้อในบ้านเราตลอดช่วงที่ผ่านมา การตั้งรับอย่างเดียว แล้วเดินตามปัญหาเพื่อแก้สถานการณ์อย่างเดียววันนี้ไม่พอครับ การหวังพึ่งเครื่องยนต์อย่างการท่องเที่ยวและการส่งออกตามที่ได้กล่าวมานั้น ยังมีอุปสรรคอีกเยอะรออยู่ข้างหน้า วันนี้ต้องกลับมาที่การบริโภคภาคเอกชนที่ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ไขปัญหา หากค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้น เครื่องยนต์ส่วนนี้ก็จะทรุดลงเรื่อยๆ ต้องประคับประคองให้ดีครับ ที่สำคัญ ห้า สิงหาคมนี้ สนค.จะแถลงดัชนีเศรษฐกิจอีกรอบ รอดูครับว่าเงินเฟ้อบ้านเราจะเป็นอย่างไรต่อไป